ว้าเป็นก็ใหญ่ คือถ้า ตุกตาเนาะจะเจนะ โอ้บุยเนาะแต่นี่ใหญ่โอ้บุย แต่เลยตากิโลวะ บางที นะบางทีถ้าเบื่อเบื่อละ ตาตาอ๋อเล็บเกรละเลยใคร ก็ นี่คือกีตา นี่ทุลคอนะโอ้ยดูได้ตะกุตะเก เจ เนาะคุยกัน ตีเลีย
อืม
อ่าสกไง tu แล้วก็ไปช่วยตา ที่กำลังที่มอโบอยู่ที่มาหน่อย สะอาดดีเนาะ น้ำออกจากธรรมชาติ มันดู มาแฟน มะละกอ มีอะไร ทุกอย่างเลยนะครับ นี่เขาเรียกว่าหอมไผ่นะครับ หอมไผ่ ดอกบัว มาดู อันนี้มี ของกินเยอะนะครับ อันนี้มะเขือ นะครับมะเขือมันกำลังออกแล้วนะ มันไม่กี่ อาทิตย์มันกี่ รู้ได้แล้ว อันนี้เป็นทวนฝันยาวครับมีของกินเพียบเลยนะครับ มีทุกอย่างเลย เตาเตาก็ไม่ละนะโยตันเลยนะ มาสู้กันแล้วนะ เตาไอ้เนี่ยเทมาเตาเทเจ๊แคว เทนะถ้าอยากกินปลาก็ตกปลาในบ่อ นี้นะครับ ได้ ขอให้กินฟรีนะครับ เลอีกิกุดอโอนะ ก็เลพีอีปก็เลปอเปลดอนะ ปอเลฮีดือปก็เลกิกุดอ อันนี้เป็น ผักกีสบนะครับ กีสดสดนะ ตัดดอกยาสีโซละนะนมูเอมานะ เอาวิไม้นมู บากเตกตอดอ เด็กก็ทีดอเด็กก็ โอดกุเซดับบอดอแค่ก็ ว้า ถ้าบากเตกตอแค่ก็อาเมเมวี ปีอตานะ พอมี เขาทอดูแลแล้วบลอ มากัวมีเดโดชิชิอามามีอุมนะนะแกก็กัวปะตาเดวะแหละ วันละมี อืม ลปาปุยบะมาใจไร ปฏินาเจเนี่ยตาลาเจปฏิละชอเนี่ยละโตกเปลอตะกิตาท่อนะ เอลอมีลอแกนะ มีทักยะเด้อหน่อย เจทักยะ เด้อ จะกว่าเราเลยตาดตาลาเล่เล่อะไร แกคือทีโบเลยคือทีเชอนะ จะไม่คือทีสายว่าคือทีเชอ แกบอลหวาน ปฏิอเนี่ยจะสาบายเอาวิไหม ที่กูดอโอตันมู นะสาวเคล ดอดูดอเธอก็เลอแกอแกว่าฮะ แต่ดอตลาตไป เฮทอดดาวเวลนะ มันออกจากธรรมชาติ ภาษากุจีซาดาโอนะ จีมะละกอก็มี มีทุกอย่างนะครับ ที่เรามีอยู่ ที่นี่เนี่ย นี่โต๊ะ โบโต๊ะนะครับ โต๊ะกินข้าวนะครับ อีแกโต๊ะอ้อมีล้อนะ แกเลือกปลาพันเล่นะ ก็ยังไม่ชอบเราไป เด็กตัวตัวเปิดสายยาแล้วนะ เฮ้นี่กว่า กกกานะ กว่าเราเล่นเนี่ย ตาตาอเล่เล่ตาดตาละเล่เล่ini bagaimana ตาปอโบลอโลลอตาลอนะ เลยอิมุกิตกอซาดอดุ ตัวปะ เยตุไคโยนอเยนะ จอชอดีนะ จอชอดีเดปะทอ ตาผัดทอนะ ทองฟันยาว ทอด เอ่อไข่นะครับ โอโลปลาปูเนาะบ้าเอาใจละ ดอปะทอ ปะทอซาเดชอดีเนาะ มาดิเด้อโดด ที่เขาโดน นะ ตานะ ตบิลาเบ ปากตอนนั้นดู ทีละชาดีนะจอเดมาต่อตะ วีแต่นมุแต่นตาโตลอ ตาโอตาโอว่า เตขยาว ตอนนี้บาโตลอแต่ตา มาดิ เลยบักเจ้าโค ตาเอ็เนาะ วัฒนธรรมวิถีชาวเขาเนี่ยวิถีชาวเขาตาตาใจเรานะ เอาเราเจ้าเนาะ บ้าแล้วเรากระบื้อบางงอมาหรอ บาจอละแต่เรากระบื้อบางงอเดี๋ยวบาจอเดี๋ยวว่าอีตาบางงอ บาโลโลบางงอบาใหญ่บาโลโลอะหอบาโลโลบลา เฮเราเลยเล็กเราเลยบางงอล่ะ